สวัสดีค่ะ IPF Technical Rule ในอาทิตย์นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อของอุปกรณ์ส่วนตัวนะคะ หรือส่วนบุคคลนั่นเอง ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะมาพูดคุยในอาทิตย์นี้นะคะ ก็คือเสื้อยืดที่ไว้ใช้ในการแข่งขันนะคะ อาจจะเป็นยังไงนะคะ เรามารับฟังไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ตลอดการแข่งขันของ Squat Bench Press และ Deadlift นะคะ นักกีฬานะคะจะต้องใส่เสื้อยืดด้านในนะคะ และด้านนอกเนี่ยจะต้องใส่เป็นสูทหรือซิงเล็ตนะคะ ซึ่งเสื้อยืดด้านในเนี่ยจะแบ่งเป็นด้วยกัน2แบบค่ะ คือเสื้อยืดทั่วไปและเสื้อยืดที่ช่วยในการเพิ่มการยกน้ำหนักนะคะ ซึ่งเสื้อยืดที่เราจะมาพูดถึงกันอย่างแรกนะคะ คือเสื้อยืดทั่วไปค่ะ ซึ่งมีลักษณะดังนี้ค่ะ ลักษณะอย่างแรกของเสื้อยืดที่ไว้ใช้ในการแข่งขันนะคะ ก็คือจะต้องเป็นเสื้อที่ทำจากใยสังเคราะห์เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดทำจากโพลิเมอร์หรือว่ามีความมันเนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้ หรือมีบางส่วนก็ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นใยสังเคราะห์ทั้งตัวนะ นอกจากนี้นะคะ เสื้อที่มีกระดุม มีซิปหรือกระเป๋านะคะ ก็ไม่สามารถใช้ในการแข่งขันได้นะคะ ต้องเป็นเสื้อยืดคอกลมธรรมดาเท่านั้นเลย ข้อ2นะคะ คือเสื้อยืดที่ใช้ในการแข่งขันนะคะ จะต้องมีแขนเสื้อ นะคะ คลุมไหล่นักกีฬาทั้งสองข้างนะ แล้วก็ต้องไม่ยาวจนเลยศอกนะคะ แล้วก็ตอนที่แข่งขันนะคะ ไม่สามารถม้วนเสื้อขึ้นมาบนหัวไหล่ได้นะ จะต้องปล่อยให้มีแขนอย่างนี้ นี่อย่างนี้ตลอดการแข่งขันนะคะ อย่างที่3นะคะ คือเสื้อยืดที่ใช้ในการแข่งขันนะคะ เราไม่จำกัดสีนะคะว่านักกีฬานะคะอยากสวมใส่สีอะไร หรือจะใส่หลากสีก็ได้ค่ะ แต่ว่าในเสื้อตัวนั้นนะคะ ห้ามมีโลโก้แบรนด์หรือว่า โลโก้อื่นๆนะคะ ยกเว้นเสียแต่ว่าที่สามารถมีได้นะคะ ก็มีชื่อนักกีฬา ประเทศของนักกีฬานะคะ ผู้สนับสนุน IPF สโมสรของนักกีฬา หรือว่าจะเป็นอีเวนท์ที่กำลังแข่งขันอยู่ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ไม่สามารถใส่เข้ามาแข่งขันได้นะคะ และเสื้อยืดที่ช่วยในการเพิ่มการยกน้ำหนักนะคะ จะมีลักษณะเหมือนเสื้อยืดทั่วไปทุกประการเลย แต่ว่าจะไม่สามารถใส่แข่งขันได้ในการแข่งขันแบบคลาสสิกนะคะ จะต้อง สามารถสวมใส่ได้ในการแข่งขันแบบ Equip เท่านั้นค่ะ จบลงไปแล้วนะคะ กับอุปกรณ์ส่วนบุคคลในอาทิตย์นี้ก็คือเสื้อยืดที่ใช้ในการแข่งขันนั่นเอง หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ในเพจของ Thai Powerlifting ได้เลยค่ะ เรามีกฎการแข่งขันนะคะ เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เอาไว้สำหรับให้ทุกคนเข้าไปอ่านได้ค่ะ ใครถนัดภาษาไหนก็เข้าไปอ่านกันได้นะคะ สำหรับอาทิตย์นี้ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ อาทิตย์นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย